ระบบปิตตะผิดปกติธาตุไฟก็ผิดปกติ ระบบวาตะผิดปกติธาตุลมก็ผิดปกติ พอเป็นระบบเสมหะผิดปกติธาตุน้ำก็ผิดปกติโทษของเสมหะเกิดได้ถึง 20 อาการ ระบบปิตตะผิดปกติมีความผิดปกติ 40 อาการวาตะนี่ก็บ่งบอกได้อีกถึง 80 อาการ เราจะตรวจร่างกายคนไข้ นะฮะเราจะตรวจร่างกายคนไข้ เรามาตรวจจับที่เบญจมหาภูตรูป ก็จะมีธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟและอากาศธาตุเกิดความผิดปกติ นะเกิดความกำเริบเกิดการหย่อนเกิดการพิการเนี่ย มันจะทำให้เกิดความผิดปกติกับร่างกายของคนเราตักสิลา ก็ว่าโดยไข้พิษไข้กาฬต่างๆ 11 กลุ่มโรค 77 โรค 11 กลุ่มโรค 77 โรคมันครอบคลุมโรคติดเชื้อ ในปัจจุบันได้ทั้งหมด แล้วแต่มันจะไปเข้าอาการมันจะไปเข้ากับโรคใด แล้วสาเหตุเขาถือว่าเป็นตัวเดียวกันหมดคือพิษ หรือเรียกอีกอย่างจริงๆเรียกว่าพิษอย่างเดียวก็ไม่ถูก ต้องเรียกว่าพิษไข้ เพราะฉะนั้นคำว่าพิษไข้ก็คือพิษที่ทำให้เกิดไข้ แล้วคำว่าไข้เนี่ย ในทางการแพทย์แผนไทยมีความหมายสองนัยยะ นัยยะหนึ่งก็คือ ตัวร้อนอุณหภูมิร่างกายสูงกับอีกนัยยะหนึ่งก็คือ โรคหรือ disease นัยยะหนึ่งคือ fever นัยยะหนึ่งของคือ disease พิษที่ทำให้เกิดโรค นั่นคือพิษไข้ นะฮะนี่คือความหมาย พอพิษพวกนี้เข้าไปปุ๊บมันจะไปกระตุ้นให้ร่างกาย ในระบบเขาใช้คำว่าระบบเลือดและน้ำเหลืองกระทบระบบเลือดน้ำเหลือง ระบบเลือดน้ำเหลืองจะออกมาทำหน้าที่ที่จะกำจัด แต่เพื่อจะช่วยให้ระบบเลือดระบบน้ำเหลืองทำหน้าที่ได้ดีมันต้องไล่ไอ้พวกพิษเหล่านี้ มันออกมาจากตัวเนื้อเยื่อตัวธาตุตัวพูดปัจจุบันก็ออกมาจากนอกเซลล์นะออกมาอยู่ในนอกเซลล์ออกมาอยู่ในเส้นเลือด